ดูเด็กเด็กเด็กไปสอบมาวันเนี้ย เราไปส่งเด็กสอบมาเมื่อวานกลับมาถึงตั้งตี 4ขนมที่ฝากให้หมดแล้วหมดแล้วหนูเอาไปกินเป็นเสบียง รักหนูรักหนูหน่อยนะหรือพาไปเตะบอล เร็วครับเด็กๆ ว้าย ทำไมทำอย่างเงี้ย
ทำไมทำร้ายกันอย่างนี้วะ
เออทำไมน้องอย่างเงี้ย โทรศัพท์พี่ แป๊บนึงนะ เตะบอลกัน ไป จะขับแองกี้เบิร์ดไป ไม่แบ่งค่ะไม่แบ่ง ไม่มียางหลังเหรอ ปั่นไป รถ พังหมด เฮ้ยพ่อแม่เขามายังอ่ะ ไปว่าจะยานกัน ไปซิ่งกับพี่ไว้น้องพี่จะพาไปยกล้อ อ๋อ มาดิ แล้ว อาจารย์ แล้วให้หมดเถอะชื่อจะขับซิ่ง ไป ตามขึ้นรถ พี่พ่อแม่ บายบาย เร็ว
ข้างทางนะ
เร็วเว้ย มา
มา
เอาดิ
เคยพบว่า เหนื่อยเหนื่อย เราอยากรู้ว่างไหนนะ ใช่หรอ ถึงที่หมายเรา ถึงที่หมายแล้วเบบี เราจะมาว่ายน้ำกัน เราเหนื่อยมากเลยเธอ ฮัลโหลหนูมาแล้ว สงสารจักรยาน พี่เพิ่งสงสารจักรยานทำไม เดี๋ยวเป็นลมหายปอดดูดิ หอบแจมทำไมพี่หอบเซ็กซี่ปะ กินน้ำกินน้ำ โดดน้ำเลยเฮ้ยจะถอดเสื้อผ้าก่อนดีใส่ชุดว่ายน้ำมาถอดเสื้อก่อนไอ้ยา เสียดายมาเชียงใหม่ไม่ได้เจอเลยก็แจมไม่บอกเขาอ่ะแจมต้องโทรมาหาเขาเขาเป็น jumper เชียงใหม่เขายังไม่รู้เราขึ้นดอยขึ้นไหนเฮ้ยนี่อยู่ไหนวะ ที่วางโทรศัพท์อ่ะ นี่เรากำลังลงว่ายน้ำกัน จักรยานลูกใครเขาก็ไม่รู้อ่ะหนูว่าเขาต้องไปดูกล้องวงจรปิดแน่เลยอ่ะ แล้วเขาก็ต้องแจ้งจับ พี่ว่าเขาต้องแจ้งจับแน่ ถ้าวันหนึ่งฉันลื่นไปบนรูบอยฉันลื่นตกน้ำ ขอเบอร์หน่อยเบอร์0913ไอ้ยา อย่าแกล้งขอเขาอย่างนี้นะ โดดแน่ๆประกาศแม่เด็กประกาศจับเรา ใช่ ประกาศจับหนูทำไมอะหนูทำอะไรผิด อ่ะ หนูใส่ชุดบอลอย่าว่าหนูนะ ถ้าใส่ชุดมันแมน ฮะว่ายน้ำเหรอ เหนื่อย ขอพักเหนื่อยแป๊บนึง พี่ไม่ไหวแล้วเซิร์ฟเดย์วิทายครีมเขา
ดึงกางเกงลง
ระวังตก ปุ้ง เป็นระวังตก